IPAD: Diffusion of Innovation.
IPAD คืออะไร iPad เป็นอุปกรณ์แท็บเล็ตที่พัฒนาโดยบริษัท Apple Inc. ซึ่งก่อตั้งโดยสตีฟ จ็อบส์ สตีฟ วอซเนียก และโรนัลด์ เวน ในปี ค.ศ. 1976 ที่เมืองคูเปอร์ติโน รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา iPad เปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกเมื่อวันที่ 27 มกราคม ค.ศ. 2010 ที่เมืองซานฟรานซิสโก โดยสตีฟ จ็อบส์ เป็นผู้นำเสนอผลิตภัณฑ์ต่อนักข่าวและผู้บริโภคทั่วโลก โดยแนวคิดที่ต้องการสร้างอุปกรณ์พกพาที่ใช้งานได้สะดวกกว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก แต่มีความสามารถมากกว่าสมาร์ทโฟน หลังจากเปิดตัวไม่นาน iPad ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว และถือเป็นการเปิดตลาดใหม่ในกลุ่มแท็บเล็ต ซึ่งในเวลาต่อมาได้กลายเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์หลักของ Apple ที่มีบทบาทสำคัญทั้งในด้านการศึกษา ด้านธุรกิจ และความบันเทิง การเปิดตัว iPad โดยบริษัท Apple Inc. ในปี ค.ศ. 2010 ถือเป็นหนึ่งในกรณีศึกษาสำคัญที่สามารถอธิบายปรากฏการณ์การยอมรับนวัตกรรมใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ผ่านกรอบแนวคิดของทฤษฎีการแพร่กระจายนวัตกรรม Diffusion of Innovation Theory ของ Everett Rogers ซึ่งได้อธิบายไว้ว่าการนำเอานวัตกรรมเข้ามาใช้ในสังคมนั้น จะต้องผ่านกลุ่มผู้ยอมรับแต่ละกลุ่ม และดำเนินไปตามกระบวนการที่มีลำดับขั้นตอนชัดเจน ทฤษฎีการแพร่กระจาย หรือ Diffusion Theory และลำดับขั้นตอนการยอมรับ การวิเคราะห์ผู้ใช้ iPad ในประเทศไทยตามทฤษฎีการแพร่กระจายนวัตกรรม Diffusion of Innovation ของ Everett Rogers สามารถแบ่งได้เป็น 5 กลุ่มหลักดังนี้ 1. Innovators 2.5% ของผู้ใช้ iPad เป็นกลุ่มที่มีความสนใจในเทคโนโลยีใหม่อยู่เสมอ อายุตั้งแต่ 25-40 ปี ส่วนใหญ่เป็นเพศชาย 65% เพศหญิง 35% การศึกษาระดับปริญญาตรีขึ้นไป โดยเฉพาะจากต่างประเทศ หรือหลักสูตรนานาชาติในสาขาที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี วิศวกรรม ดิจิทัล หรือธุรกิจ อาชีพที่พบมากได้แก่ ผู้ประกอบการด้านเทคโนโลยี นักลงทุน ผู้บริหารระดับสูง ผู้เชี่ยวชาญด้านไอที นักพัฒนาซอฟต์แวร์ และดีไซเนอร์ ซึ่งมีรายได้สูงกว่า 120,000 บาทต่อเดือน มีพฤติกรรมซื้อ iPad รุ่นใหม่ทันทีที่วางจำหน่าย มักเลือก iPad Pro รุ่นสเปกสูงสุด พร้อมอุปกรณ์เสริมครบชุด และมีแนวโน้มที่จะทดลองใช้แอปพลิเคชันใหม่ๆ อย่างรวดเร็ว เป็นผู้ให้คำแนะนำด้านเทคโนโลยีแก่คนรอบข้าง และยินดีจ่ายเงินเพื่อเข้าถึงนวัตกรรมโดยไม่ลังเล 2. Early Adopters 13.5% ของผู้ใช้ iPad อายุตั้งแต่ 20-45 ปี เป็นเพศชาย 55% เพศหญิง 45% การศึกษาส่วนใหญ่เป็นระดับปริญญาตรีในสาขาหลากหลาย เช่น การตลาด บริหารธุรกิจ สื่อสารมวลชน ศิลปะ และการแพทย์ อาชีพที่พบได้แก่ ผู้บริหารระดับกลาง คนทำงานสายครีเอทีฟ แพทย์ นักการตลาด อินฟลูเอนเซอร์ และครูอาจารย์ที่สนใจเทคโนโลยี มีรายได้เฉลี่ย 60,000 ถึง 120,000 บาทต่อเดือน มีพฤติกรรมคือ จะรอให้มีรีวิวหรือเสียงตอบรับจากกลุ่มนวัตกรก่อนตัดสินใจซื้อ ประมาณ 1-3 เดือนหลังจากที่ iPad รุ่นใหม่เปิดตัว เลือกใช้ iPad Air หรือ iPad Pro รุ่นกลางถึงสูง เพื่อทั้งความบันเทิงและการทำงาน และมีบทบาทสำคัญในการสร้างอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อของคนรอบข้าง 3. กลุ่ม Early Majority 34% ของผู้ใช้ iPad กลุ่มนี้มีสัดส่วนมากที่สุดในช่วงต้นของการแพร่กระจายนวัตกรรม อายุตั้งแต่ 16 ปีถึง 55 ปี เป็นเพศหญิง 55% เพศชาย 45% การศึกษาระดับปริญญาตรีในสาขาที่หลากหลาย อาชีพของกลุ่มนี้ได้แก่พนักงานบริษัท ครู อาจารย์ นักเรียน นักศึกษา ผู้ประกอบการขนาดกลางและเล็ก พนักงานขายและบัญชี มีรายได้เฉลี่ย 35,000 บาท ถึง 75,000 บาทต่อเดือน มีพฤติกรรมคือ จะรอประมาณ 6-12 เดือนหลังจากที่ iPad รุ่นใหม่เปิดตัว หรือรอช่วงที่มีโปรโมชั่นพิเศษ โดยมักเลือกใช้ iPad รุ่นปกติ หรือ iPad mini และจะตัดสินใจซื้อเมื่อเห็นถึงประโยชน์ที่ชัดเจนและราคาที่คุ้มค่า ใช้งานเพื่อความบันเทิง การเรียน และงานทั่วไป 4. Late Majority 34% ของผู้ใช้ iPad กลุ่มนี้มีสัดส่วนเท่ากับกลุ่ม Early Majority อายุตั้งแต่ 30 ปีถึง 65 ปี และมีสัดส่วนเพศใกล้เคียงกัน การศึกษาส่วนใหญ่ระดับปริญญาตรีหรือต่ำกว่า อาชีพได้แก่ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ พนักงานบริษัททั่วไป เจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก และผู้สูงอายุที่เกษียณแล้ว มีรายได้เฉลี่ยตั้งแต่ 20,000 บาท ถึง 45,000 บาทต่อเดือน มีพฤติกรรมคือ มักจะรอให้ iPad รุ่นใหม่ที่อยู่ในตลาดเป็นเวลา 1-2 ปี หรือราคาลดลงมากแล้ว และมักจะได้รับแรงกดดันจากสังคม หรือความจำเป็นในการใช้งานเท่านั้น จึงตัดสินใจซื้อ พวกเขามักจะเลือก iPad รุ่นเก่า หรือรุ่นราคาประหยัด และเน้นใช้งานพื้นฐาน เช่น ดูหนัง ฟังเพลง หรือเล่นโซเชียลมีเดีย โดยมักขอคำแนะนำจากเพื่อนหรือครอบครัวก่อนตัดสินใจ 5. Laggards 16% ของผู้ใช้ iPad ส่วนใหญ่อายุตั้งแต่ 50 ถึง 75 ปีขึ้นไป การศึกษาหลากหลายตั้งแต่ต่ำกว่าปริญญาตรีจนถึงปริญญาตรี อาชีพหลักคือผู้เกษียณอายุ เกษตรกร อาชีพอิสระ และงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี รายได้เฉลี่ยอยู่ระหว่าง 15,000 บาท ถึง 35,000 บาทต่อเดือน หรืออาศัยเงินบำนาญหรือเงินออม มีพฤติกรรมคือจะซื้อ iPad รุ่นเก่าที่ออกมาแล้วมากกว่า 2-3 ปี หรือได้รับเป็นของขวัญจากลูกหลาน มักใช้งานพื้นฐาน เช่น วิดีโอคอล ดูรูปภาพ หรืออ่านข่าว จะตัดสินใจซื้อเมื่อเทคโนโลยีกลายเป็นเรื่องปกติในสังคม หรือจำเป็นต้องใช้เท่านั้น กลุ่มนี้มักมีความกังวลต่อการใช้งานเทคโนโลยีใหม่ และมักเลือกใช้ iPad รุ่นปกติ มือสอง หรือรุ่นเก่าที่ได้รับต่อมาจากสมาชิกในครอบครัว การเปิดตัว IPAD โดยบริษัท Apple Inc. ในปี ค.ศ. 2010 ถือเป็นหนึ่งในกรณีศึกษาสำคัญที่สามารถอธิบายปรากฏการณ์การยอมรับนวัตกรรมใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ผ่านกรอบแนวคิดของทฤษฎีการแพร่กระจายนวัตกรรม Diffusion of Innovation Theory ของ Everett Rogers ซึ่งได้อธิบายไว้ว่าการนำเอานวัตกรรมเข้ามาใช้ในสังคมนั้น จะต้องผ่านกลุ่มผู้ยอมรับแต่ละกลุ่ม และดำเนินไปตามกระบวนการที่มีลำดับขั้นตอนชัดเจน โรเจอร์สได้นำเสนอแบบจำลองกระบวนการตัดสินใจเกี่ยวกับนวัตกรรม ซึ่งแบ่งเป็น 5 ขั้นตอนได้แก่ 1. ขั้นความรู้ ผู้บริโภคชาวไทย เริ่มรับรู้การมีอยู่ของ iPad ผ่านสื่อกระแสหลัก เช่น ข่าวโทรทัศน์ เว็บไซต์ไอที และโซเชียลมีเดีย โดยได้รับข้อมูลทั้งในเรื่องคุณสมบัติของอุปกรณ์ วิธีการใช้งาน และศักยภาพของ iPad ในการตอบสนองต่อความต้องการด้านการเรียนรู้ การทำงาน และความบันเทิง 2. ขั้นการจูงใจ หลังจากรับรู้ ผู้บริโภคเริ่มพัฒนาทัศนคติต่อ iPad ทั้งด้านบวกและลบ โดยมีการค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม เปรียบเทียบราคา และสอบถามจากผู้มีประสบการณ์ใช้งานจริง ทัศนคติที่ดีมีแนวโน้มเกิดในกลุ่มที่เห็นถึงประโยชน์และความสะดวกของอุปกรณ์ 3. ขั้นการตัดสินใจ ผู้บริโภคตัดสินใจยอมรับหรือปฏิเสธ iPad โดยอาศัยการทดลองใช้งานจริงตามร้านค้า หรือการเห็นผู้อื่นใช้งาน ซึ่งช่วยลดความรู้สึกเสี่ยงและเพิ่มความมั่นใจในการตัดสินใจ 4. ขั้นการลงมือปฏิบัติ เมื่อซื้อ iPad แล้ว ผู้บริโภคเริ่มนำมาใช้งานจริง เช่น เพื่อการเรียนออนไลน์ การประชุม หรือการสอนเด็กนักเรียน และปรับตัวให้คุ้นเคยกับเทคโนโลยีนี้จนกลายเป็นกิจวัตรประจำวัน 5. ขั้นทบทวนการตัดสินใจ หลังการใช้งาน ผู้บริโภคประเมินความพึงพอใจ หากประสบการณ์เป็นบวก จะยืนยันการเลือกใช้และมีแนวโน้มบอกต่อ แต่หากพบข้อจำกัด อาจเปลี่ยนไปเลือกใช้อุปกรณ์อื่นแทน สรุป กระบวนการยอมรับ iPad ในไทย สะท้อนแนวคิด 5 ขั้นของโรเจอร์สได้อย่างชัดเจน โดยได้รับอิทธิพลจากทั้งสื่อมวลชน เครือข่ายทางสังคม และประสบการณ์ใช้งานจริง ซึ่งมีผลโดยตรงต่อการตัดสินใจยอมรับนวัตกรรมในตลาดไทย